หนึ่งท่านนะคะสาขานักแสดงหน้าใหม่ค่ะ ยินดีด้วยค่ะคุณณัฐรัตน์คงวงศ์ค่ะหรือคุณยูริค่ะจากซีรีส์วายพี่มันลูกทุ่ง โอ้โห กองเชียร์มากันเต็มเลยนะคะ
ครับผมกราบสวัสดีด้วยนะครับผมเป็นซีรีส์เรื่องแรกนะครับผมที่น้องยูริได้เล่นนะครับผมทุกทีจะเป็นนักร้องนะครับผมร้องบนเวทีนะครับเป็นซีรีส์พี่มันลูกทุ่งนะครับผมน้องยูริก็เป็นคนร้องลูกทุ่งหนึ่งคนนะครับผมขอบคุณที่ได้รับรางวัลนี้นะครับผมนักแสดงหน้าใหม่นะครับผมฝากด้วยนะครับของน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับผมรางวัลนี้ขอมอบให้กับคนที่อยู่เบื้องหลังของผมแล้วกันครับผมก็คือ วัดพิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม ผู้นำทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับผมที่ผลักดันน้องยูริด้วยนะครับผมขอบคุณครับฝากซีรีส์พี่มันลูกทุ่งด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณยูริด้วยนะคะ ครองใจแฟนๆเยอะมากเลย
ไม่ขอบคุณไม่ได้ครับผมก็คือบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ผลักดันน้องยูริจนถึงจุดนี้ครับ
ตอนนี้เรียกว่าโตอีกหนึ่ง step กับการเป็นนักแสดงในซีรีส์วายด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เหมือนตัวเองได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเลยครับผมเหมือนตัวเองได้รับประสบการณ์ใหม่แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทำให้ตัวเองเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับผมก็
อืม
จะพยายามเต็มที่ที่สุดครับ
ในเรื่องข้ามมาลูกทุ่งต้องรับบทเป็นใครอะไรยังไงครับ
รับบทเป็นทองครับผมรับบทเป็นทอง รับบทเป็นตัวละครชื่อทองครับ
อืม character หลัก character เป็น
สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มาทำอะไรที่สนามบินนะครับผมวันนี้มาแต่งหน้าทำผมนะครับเพื่อไปงาน Best Artist Award นะครับผมแล้วก็ Best Young Award นะครับผมวันนี้น้องยูริได้รับรางวัลอหย่างพี่น้องได้รับรางวัลสาขาดาราหน้าใหม่นะครับผมหน้าใหม่นะพี่น้องเด้อนะครับผมเจอกันวันนี้นะครับที่ เซ็นทรัลรามอินทรานะครับผมเวลา5 โมงเป็นต้นไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจผมเด้อครับมื้อนี้สิเป็นจังไดกันรอติดตามเลยนะครับผมมื้อนี้มาแต่งโตแต่งหน้ามาอิดบอลุบุมบอมอยู่นี่นะครับผมทำผมแต่งหน้าที่สนามบินขอนแก่นนะครับเจอกันวันนี้ที่เซ็นทรัลรามอินทราครับ
โอเคค่ะคุณแม่